สวัสดีครับวันนี้ผมบิ๊กบีเอหรือไม่ BBA นั่นเอง วันนี้เราก็จะมาเล่นเกม
อะไรวะ Kitchen Kitchen Kitchen
Kitchen อะไรเนี่ยแหละครับ เราก็จะมาเล่นเกม เราก็จะมาเล่นเป็นตัว สัตว์ประหลาดนะครับ ไปอบกันเลย ใส่เครื่องปรุงครับ ใช้เวลาไม่นิดนิดนึงนะครับ แล้วก็จะอบอีกครั้ง แล้วก็จะหั่น
จึ๊บ จึ๊บ อุ๊ยจึ๊บ
ไป นี่อะไรอ่ะ ไม่มีอะไรนะครับ เฮ้ย ใส่เครื่องปรุงนิดหน่อยนะครับ ใส่เครื่องปรุงให้ พอประมาณนะครับ <laughs> เกมนี้หาโหลดได้เพียงใน Play Store เท่านั้นนะครับ และ 4399 App Store แล้วสาขาทั่วไปที่เขาให้โหลด ผมไม่เอาลิงก์นะครับไปหาโหลดเอาเองนะครับโอค่าชิคเก้น ก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมอัพคลิปใหม่ๆด้วย สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย
จบจบจบ มาลงเลย